พระพุทธสิงหจักรพรรดิมงคล หลวงพ่อสืบปริมุตโต วัดสิงห์จังหวัดนครปฐม องค์พระหน้าตักกว้างห้านิ้ว ฐานกว้างเจ็ดนิ้ว สูงประมาณสิบสองนิ้ว รูปแบบเป็นพระปรางมหาจักรพรรดิ เนื้อโลหะผสม พ่นสีทองบลอนด์ พิธีมหาพุทธาภิเษก มีพระเกจิอาจารย์ ร่วมอธิษฐานจิตหลายรูปดังนี้ หลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อฟู วัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อยวง วัดโพสี จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อแถม วัดช้างแทงกระจาด ชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ท่านเจ้าคุณ วัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม ใต้ฐานบรรจุพระปิดตาพังพระกาฬ และเหรียญหลวงพ่อสืบ จัดสร้างเนื่องในวโรกาสอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี